ครับผมก็สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่น้องสุขทุกคนเนาะ คลิปก่อนนะครับเป็นวิ่งบนหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วยตัวเดียว หลักหน่วยบนตัวเดียวนะครับ ให้เป็นเลข4นะตัวรองก็คือ 6802นะครับ6802 อันนี้เป็นสถิตินะครับ อันนี้ก็เอามาให้เบิ่งนะเพื่อเอาไปเปรียบเทียบกับสูตรที่สิลงให้ต่อไปนะครับ มันเคยมาหลักสิบอยู่ 2 ครั้งนะครับ แล้วก็มาเป็นหลักหน่วยตลอดนะครับ หลักหน่วยหลักหน่วยมีผิดอยู่งวดนี้นะ ที่เหลือนี่ <coughs> แล้วก็มันชอบมาแถวแรกนะครับ แถวแรกเนี่ย นะ งวดที่แล้วก็ได้ศูนย์นะเป็น ได้ศูนย์ตัวนี้ อันนี้งวดนี้ได้4นะ4 6 8 0 2 คือตัวรองนะครับ บัดที่นี้ครับมาเบิง เอาสูตร เด่นนะครับ เอาเด่นมานะเพื่อที่ว่าโอกาสมันจะมา สูงนะเป็นสูตรง่ายๆ ตามสไตล์ช่องของเฮานะครับ สูตรมันบ่ได้ยากนะ ใจร้อยบวกหน่วยแค่นั้นแหละ0บวก9ได้9นะครับ9นี่ให้เอาไว้ตรงกลางเด้อเพิ่ม1ลด1นะ เดี๋ยวก็จะเข้าใจผิดว่า0บวก9เอาทำไมได้8ที่ว่าอีกละ0บวก9ได้9นะครับ9ก็เพิ่ม1ลด1นะมันจะได้890นะครับออกที่903นะ903ผลออก903นะครับมันมาที่100กับ10นะ งวดต่อไปนะครับร้อยบนบวกหน่วยบนนะ9บวก3เท่ากับ12ได้เลข2นะ2ก็เพิ่มไป1ลด1นะครับ มันจะได้1 2 3นะ9บวก3เท่ากับ12ได้1 2 3 <coughs> ออกที่272เลข2นะครับ อันนี้เขาที่9กับ0อันนี้เขาที่เลข2ตัวนี้นะครับงวดนี้ผิดมั้งนะ ปกติผมก็สิลงของผมสิละมันจะมีเข่าแล้วก็มีหลุดเพื่อที่ว่า เตือนนะเตือนสติกันนิดนึงว่าสูตรหวยนะครับ มีเข้ามีหลุดเนาะ2บวก2เป็น4นะครับ4ก็เอาไว้ตรงกลางนะเพิ่ม ก็เป็น5ลดเป็น3นะ3 4 5ออก8 7 2นะวันนี้หลุดไป จริงๆแล้วนะ <coughs> ผมจะเริ่มเฮ็ดตั้งวันนี้ก็ได้นะครับ เพื่อที่ให้มันเข้าตลอดนะแต่ว่า เอาหลุดมาให้พี่น้องดูด้วยนะครับ เพื่อเป็นการว่าสูตรหวยเนี่ยมันมีเขามีหลุดเนาะ งวดต่อไปนะครับ ร้อยบนบวกหน่วยบนนะครับ8บวก2เป็น10ได้เลข0 0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้901นะครับออก605 เลข0นะครับ ไปที่ตำแหน่งหลัก10งวดต่อไป6บวก5 6บวก5เท่ากับ11ได้เลข1นะครับเพิ่มก็เป็น2ลดเป็น0ได้0 1 2ออก5 3 0 5 3 0เลข0มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะครับ <coughs> ต่อไปนะครับ5บวก3นะ5บวก0 100บวกหน่วยนะครับ5บวก0ได้5 5เพิ่มเป็น6 5ลดเป็น4ได้4 5 6นะครับออก4 5 3 <coughs> เลข4กับเลข5นะครับเข้าที่100กับ10งวดต่อไปนะครับ4บวก3 4บวก3เป็น7นะ ได้เลข7นะครับ7เพิ่มเป็น8 7ลดเป็น6ได้6 7 8ออกที่7 8 2ตัวที่เข้าก็เข้าไปที่100กับ10นะครับ100กับ10จุดสังเกตนะครับ10กับหน่วยเนี่ย <coughs> มันจะเข้า10กับหน่วยอยู่แล้วนะครับ10กับหน่วย โชคดีมันก็สิมันบ่แม่นโชคดีดอกโชคร้ายด้วยซ้ำไปนะครับถ้าเลขมานำกันอ่ะเพราะว่าเด่น3ตัวเนี่ยบางทีนี่ก็จะเอาแค่2ตัวนะครับเอาแค่ตัวเดียวเนี่ย ส่วนมากจะบ่จับ2ตัวกัน4กับ5อย่างเงี้ยนะ ส่วนมากจะบ่จับกันเนี่ย9กับ0อย่างเงี้ยก็จะเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งมันบ่มันออก903ไปสั้นนะ272นะ เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยว่ากันมาดูต่อนะครับ100บวกหน่วยเนาะ7บวก2เท่ากับ9นะครับ9เพิ่มเป็น10 9ลดเป็น8ได้8 9 0ออกที่4 7 8เลข8นะครับมาที่ตำแหน่งหลักหน่วย มันเป็นสูตรง่ายๆนะแต่มันก็ใช้จริงนะครับพี่น้องกับบวกได้มันบ่ได้บวกหลาย ตำแหน่งบวกหลายจังหวะปะนั่นนะครับต่อไป4บวก8 4บวก8เท่ากับ12ได้เลข2นะครับ2เพิ่มเป็น3ลดเป็น1ได้1 2 3ออก8 1 2เนี่ยอย่าง8 1 2เนี่ย เห็นว่ามันเด่นอยู่1 2 3ก็จะเลือกเอาแค่เลข1หรือว่าเลข2หรือว่าเลข3แค่นั้นจริงมันมาด้วยกันก็ได้นะครับมานับกันก็ได้ <coughs> ต่อไปนะครับ8บวก2เป็น10 8บวก2เป็น10เพิ่มเป็น11 10ลดเป็น9นะครับได้9 0 1ออกที่2 0 2ตำแหน่งมาหลัก10เลข0นะครับ ต่อไปนะครับ2บวก2 2บวก2เป็น4เพิ่มเป็น5 4ลดเป็น3ได้3 4 5ออกที่4 4 6เบิ้ลก็เข้าร้อยกับหน่วยเข้าร้อยกับ10นะครับ เข้าที่100กับ10ต่อไปนะครับ 4บวก6เป็น10ได้เลข0เพิ่มเป็น11นะ10เพิ่มก็เป็น11 10ลดก็เป็น9นะครับได้901ออกที่5 951นะครับ951เลข1มาที่ตำแหน่งหลักหน่วยนะ951ปุ๊บ9บวก1เป็นเลข10ได้เลข0เพิ่มเป็น1ลดเป็น9ได้901นะครับออกที่990นั่น มันเป็นอย่างสั้นนะครับเนี่ย งวดที่ถึงนะครับ9บวก0นะ9บวก0ได้9เพิ่มเป็น10ลดก็เป็น8ได้890คือตัวเด่นงวดต่อไปนะครับ890นะ <coughs> นี่ทั้งเบิดมันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13งวด13งวดหลุดไป1งวดนะครับ13งวดหลุดไป1งวด890ทีนี้ว่า890นี้ <coughs> ยกมาใส่นี่ไว้ ผมจะเขียนเป็น ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับอันนี้หลักหน่วยเด้อ อันนี้เป็นเด่น10หน่วยนะเด่นบน10หน่วยนะครับ ก็คือ8 9 0เดี๋ยวจังตัวเลขเดี๋ยวค่อยจับทีหลังนะครับ890ถ้าว่าอย่างนั้นนะครับพี่น้องเห็นตัวชนแล้วก็คือเลข0นะเลข0เป็นยังไงกับเลข8นะครับ เลข0กับเลข8นี้มันก็สิเด่นขึ้นมานะครับ0กับ8เนี่ยเด่นขึ้นมาแล้วนะ0กับ8เด่นขึ้นมา ทีนี้ว่าไอ้0กับ8มันเด่นขึ้นมาพี่น้องก็ต้องสังเกตว่านะครับ10นะครับ10หน่วยเนี่ยมันจะเป็น10กับหน่วยนะถึงแม้ว่าติดหลักร้อย นะ ถ้ามันมาหลักร้อยก็ต้องติด10กับหน่วยนํนะครับเนี่ย10กับหน่วยนะครับ สอบมาหลัก10หลักหน่วย วันนี้นะครับ890 890 890มักมาหลัก10หลักหน่วยอยู่แล้วนะครับ ทีนี้หลักหน่วยโดยตรงของเรานะครับเป็น8กับ0นะ ผมว่ามีโอกาสสูงนะครับงวดนี้ที่ว่าเลขมันที่มาตามเป้านะงวดนี้ค่อนข้างที่มั่นใจนะครับ อันนี้หน่วยโดยตรงนะครับเป็นหลักหน่วย เนี่ยมันจะเข้าหลักหน่วยโดยตรงนะครับหลักหน่วยโดยตรงของมัน แต่มันสอบมาแถวแรกผมก็เลยให้เด่น4แต่ทีนี้ว่าเบิ่งมาอีกสูตรแล้วมัน8กับ0นี่มันก็เด่นขึ้นมาอีกก็ตามที่เห็นนั่นแหละ นะแถวแรกถ้าเอาแถวแรกก็คือเด่น4 นะช่วงหลังๆมันที่เข้าเฉพาะแถวแรกนะครับแต่ก่อนหน้านั้นมันก็เข้า หลักใดของมันก็เข้าได้ภายในเลข5ตัวเนี่ยนะ ภายในเลข5ตัวแต่ช่วงหลังมันจะมาแค่ แถวแรกนะครับทีนี้ เพื่อกันไว้นิดนึงก็คือ8กับ0นะ อาจจะมาหลักหน่วยให้เห็นนะครับ480นะ อาจจะมาหลักหน่วยให้เห็น ก็โอเคนะครับคลิปนี้ก็ได้เอาสูตรง่ายๆมาฝากกับพี่น้อง ไว้ไปพิจารณานะครับไว้พิจารณาอีกทีนึงนะ มันมีอีกหลายๆสูตรเดี๋ยว ลงทีเดียว นะแล้วก็ค่อยมาจับตัวเลขกันนะครับ ก็โอเคพี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไรก็ คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวค่อยจับตัวเลขกันยังมีเวลาอีกหลายวันนะครับมีเวลาอีกหลายมื้อเนาะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ